สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำคะน้าผัดน้ำมันหอยเห็ดหอมมาฝากกันค่ะ และในวันนี้เรายังมีวิธีการทำผักกวางตุ้งไต้หวัน ผัดน้ำมันหอยมาฝากกันอีกเช่นกันนะคะ วิธีการทำทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคะน้าผัดน้ำมันหอยเห็ดหอมนะคะ ส่วนประกอบของเราก็จะมีคะน้า เห็ดหอม ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แป้งข้าวโพด แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราจะมาปอกคะน้ากันก่อนนะคะ เราจะปอกเอาส่วนที่แข็งๆของตรงก้านเขาออกนะคะ สามารถทำตามแบบในคลิปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะเอาส่วนที่แข็งๆตรงก้านเขาออก เราจะเอาออกให้หมดเลยนะคะ ผักก่อนนำมาทำให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ พอเราเอาออกแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงส่วนแข็งๆเขาก็จะออกไป ถัดมาเราจะมาหั่นเห็ดหอมกันค่ะ เห็ดหอมเราจะหั่นให้เป็นเส้นนะคะ หั่นตามในคลิปได้เลย ส่วนตรงขาของเขาเราจะตัดทิ้งไปนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะมาเจียวกระเทียมกันค่ะ เราจะเจียวกระเทียมให้เป็นสีเหลืองทองนะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆเลย อย่าหยุดมือนะคะ สำหรับกระเทียมเจียวนะคะ เราจะเจียวให้เขาได้สีเหลืองประมาณนี้ ถ้าเขาได้สีเหลืองนวลประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สเลย ให้เราคนไปเรื่อยๆก่อน และพอเขาได้สีประมาณนี้เราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เพราะเดี๋ยวพอเราตักขึ้นเดี๋ยวเขาก็จะมีสีเหลืองทองเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เราจะตักขึ้นเอาเฉพาะตัวกระเทียมเลยนะคะ นี่ค่ะ และในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาลวกคะน้ากันค่ะ ให้เราต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เพื่อให้ผักมีสีเขียวสดงดงามนะคะ แล้วก็นำคะน้าลงไปลวกได้เลยค่ะ สำหรับการลวกผักคะน้านะคะ เราจะเอาแค่พอสุกค่ะ ใส่ในน้ำเดือดๆแป๊บเดียวเขาก็สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราต้มมาประมาณ สองถึงสาม นาทีได้ประมาณนี้นะคะ พอได้แบบนี้นำลงแช่ในน้ำเย็นเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเรานำขึ้นเราแช่ในน้ำเย็นทันทีจะทำให้ผักยังเขียวสดอยู่นะคะ ถัดมาเราจะใช้กระทะที่เราเจียวกระเทียมนะคะ ใส่เห็ดหอมลงไปผัดเลยค่ะ ถัดมาตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลค่ะ เราจะผัดให้เห็ดหอมสุกนะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำแช่เห็ดหอมลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ในขั้นตอนนี้สามารถชิมรสชาติได้ค่ะ สามารถปรับเพิ่มรสได้ตามชอบเลยนะคะ และถ้ายังไม่ข้นพอนะคะ เราจะใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ เราใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำลงไปแค่นิดเดียวเลยนะคะ เอาข้นประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ นำผักคะน้านะคะ มาเรียงใส่จานเลยค่ะ สำหรับคะน้านะคะ เวลาที่เราเลือกซื้อ เราไม่ต้องเลือกต้นใหญ่มากนะคะ เลือกต้นขนาดประมาณตามในคลิปเลย เวลาจัดจานจะได้ดูสวยงามน่ารับประทานค่ะ และพอเรานำผักใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำซอสน้ำมันหอยที่เราได้ทำไว้ มาราดบนผักคะน้าเลยค่ะ นี่ค่ะ ซอสน้ำมันหอยเห็ดหอมของเรานะคะ ราดลงไปเลยค่ะ และพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ก่อนเสิร์ฟเราก็จะโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวที่เราได้เจียวไว้ค่ะ ปริมาณมากน้อยตามใจชอบได้เลยนะคะ และนี่ก็เสร็จแล้วค่ะ คะน้าผัดน้ำมันหอยเห็ดหอมจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ และในวันนี้เรายังมีเมนูผักกวางตุ้งไต้หวันผัดน้ำมันหอยมาฝากกันด้วยนะคะ วิธีการทำทำเหมือนผักคะน้าเลยทั้งตัวซอสและการต้มผักนะคะ เปลี่ยนจากผักคะน้ามาเป็นผักกวางตุ้งไต้หวันค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับคะน้าผัดน้ำมันหอยเห็ดหอม กับผักกวางตุ้งไต้หวันผัดน้ำมันหอยเห็ดหอมจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ วิธีการทำทำแบบเดียวกันเลยนะคะ ต่างกันที่แค่ชนิดผักค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ